นอนเราติดให้นะครับเรามีติดให้นะครับติดให้นะครับติดให้นะครับเราก็จะติดให้เรียบร้อยนะครับสวัสดีครับพบกับผมโกนะครับที่โกออโต้ดีไซน์อยู่แล้วครับ วันนี้นะครับเรามาเจอกับ Deepal เอส ศูนย์ เจ็ด นะครับซึ่งก็มาติดฟิล์มใสกันรอยนะครับภายนอกภายในนะครับซึ่งคันนี้นะครับเราก็นับจำนวนชิ้นกันได้คร่าวๆนะครับก็คือมีภายนอกอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดชิ้นนะครับแล้วก็ภายในสี่สิบเจ็ดชิ้นนะครับเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าคันนี้นะครับเกือบเกือบสองร้อยชิ้นนะครับอยู่ตรงไหนบ้างนะครับผม ไปกันเลยนะครับซึ่งโดยปกตินะครับชิ้นงานที่เป็นสีรถสีส้มแบบนี้นะครับก็เป็นชิ้นงานหลักซึ่งผมก็จะไม่ค่อยพูดถึงเยอะแล้วนะครับแน่นอนเราติดให้นะครับอ่าถ้ามันจะเป็นฝากระโปรงกันชนหรือทางบอดี้รถนะครับเรามาดูชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆรายละเอียดยิบยิบย่อยๆที่ทางจิ๊กโก๋ออโต้ดีไซน์นะครับมอบให้กับคุณลูกค้ากันดีกว่าเริ่มกันที่ช่วงหน้าครับ เริ่มกันที่โลโก้หน้าเล็กๆแบบนี้เลยครับแน่นอนครับเรามีติดให้นะฮะ มาด้านข้างไฟมีอยู่แล้วนะครับลงมาด้านล่างนิดนึงนะครับ ไฟตรงนี้ไฟใหญ่นะครับพวกนี้เรามีติดให้นะครับตรงนี้นะครับ black piano ชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะครับเราก็มีติดให้นะครับ คันนี้ใส่ชุดแต่งมานะครับซึ่งโดยปกติตามแบบของผมเนี่ยถ้าเป็นแบบของผมเลยตรงนี้ที่เป็น ชิ้นส่วนที่เป็นสีด้านๆนะครับเราก็เอาฟิล์มใสกันรอยแบบด้านมาติดให้นะครับรวมถึงตรงนี้ด้วยนะครับติดให้เรียบร้อยแต่อันนี้ก็เป็นชุดแต่งก็ติดชุดแต่งไปแทนนะครับมาดูด้านข้างกันบ้างนะครับด้านข้างตรงบังโคลนหน้านะครับก็จะมีชิ้นส่วนตรงนี้นะครับนี่ชิ้นเล็กๆพวกนี้นะครับเราติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับมาถึงกระจกมองข้างสีรถติดอยู่แล้วนะฮะ ไฟเลี้ยวนะครับตรงชิ้นหูช้างตรงนี้กรอบตรงนี้นะครับติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับแน่นอนครับชิ้น black piano นะครับรอบกระจกนะครับทั้งหมดนี่นะฮะติดให้นะครับเสา A B C นะครับติดให้เรียบร้อยนะครับมือเปิดตรงนี้ติดให้นะครับลงมาด้านล่างครับก็จะพิเศษนิดนึงนะครับรถบางรุ่นนะฮะ ก็จะมีสี ทั้งเงาทั้งด้านนะครับสลับกัน โดยปกติเนี่ยถ้าเกิดเราตัดสีเงามาติดสีด้านตรงนี้ก็จะเงานะครับแต่ของเราไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับเราก็จะตัดฟิล์มใสกันรอยแบบด้านนะครับมาติดให้นะครับพวกชุดนี้นะฮะติดด้วยฟิล์มใสกันรอยแบบด้านทั้งหมดเลยนะครับ มาดูช่วงท้ายๆบ้างครับ โอเคมาถึงช่วงท้ายของรถนะครับ ช่วงท้ายตรงนี้นะครับลามมาตั้งแต่ข้างหน้าเราติดให้อยู่แล้วนะครับ มาด้านบนนะครับสปอยเลอร์นะครับทั้งจุดนี้จุดนี้ตรงกลางนะครับไฟทับทิมไฟเบรกดวงที่สามพวกนี้นะครับติดให้หมดเลยเสา C ตรงนี้ black piano ตรงนี้นะครับติดให้นะครับผม มาถึงไฟท้ายยาวๆติดให้ยาวไปถึงฝั่งนู้นนะครับ อีกนิดนึงนะครับนิดนึงนะ การเก็บรายละเอียดงานของร้านเรานะครับก็รูปๆแบบนี้ก็จะไม่เจอสะดุดฟิล์มนะครับ ไฟท้ายแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยครับ เซ็นเซอร์ท้ายกล้องท้ายกรอบตรงนี้ครับก็ติดฟิล์มใสกันรอยให้เรียบร้อยนะครับ ลงมาด้านล่าง ชิ้นที่เป็นสีด้านแบบนี้นะครับ ก็ถูกติดด้วยฟิล์มใสกันรอยแบบด้านนะครับเรียบร้อย ภายนอกก็ค่อนข้างเยอะนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสลับกันทั้งเงาทั้งด้านนะครับเราก็จะติดให้เรียบร้อยนะครับไปดูข้างในกันบ้างครับคันนี้มีนิดๆหน่อยๆครับแต่ไปดูกันดีกว่าเชิญครับ ครับ เข้ามาด้านในนะครับก่อนที่จะก้าวเข้าไปสู่ ห้องโดยสารนะครับตรงนี้นะครับที่เป็นชายบันไดนะครับทั้งสี่ประตูนะครับแน่นอนว่าเราต้องติดตั้งนะครับเพื่อที่เวลาจะก้าวขึ้นรถแล้วจะไม่เป็นรอยนะครับ ผมขออนุญาตเข้ารถนะครับมา เข้ามานั่งแล้วนะครับ ชิ้นงานอย่างที่เห็นครับชิ้นงานที่ติดฟิล์มใสกันรอยของรถคันนี้ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับแต่ก็เราก็จะไม่ปล่อยทิ้งไว้นะครับเริ่มตั้งแต่ขั้นด้านบนเลยนะครับเพราะว่าเป็นไฟนะครับปุ่มกดต่างๆพวกนี้นะครับเราก็มีติดตั้งฟิล์มใสกันรอยให้นะครับเรียบร้อย ลงมาที่หน้าจอนะครับ หน้าจอตอนนี้ก็คือติดฟิล์มใสกันรอยแบบไม่ใช้น้ำนะครับก็อยู่ในส่วนที่กำลังติดอยู่เลยเนี่ยลอกตัวนี้ออกก็ใช้งานได้เลยนะครับ มาที่จอตัวนี้ก็มีจอเล็กๆตรงนี้กันนะครับมีสองจอนะครับผม มาที่ตรงพวงมาลัยนะครับ จุดเล็กๆตรงนี้นะครับแล้วก็สีเงินเงินรอบพวงมาลัยพวกนี้นะครับรวมถึงตรงกลางตรงนี้นะครับ มีติดตั้งฟิล์มใสกันรอยให้นะครับมาถึงตรงกลางตรงนี้ปุ่มกดตรงนี้นะครับมีฟิล์มใสกันรอยติดให้นะครับแล้วก็ตัวโค้งๆอย่างเงี้ยครับอ่าตรงนี้ก็มีติดให้นะครับส่วนตรงนี้กับตรงนี้ไม่มีนะครับเพราะว่า เล็กเกินไปนิดนึงนะครับลองดูแล้วแล้วหลุดง่ายแน่นอนนะครับ ตรงนี้นะฮะเงินเงินนะครับสีเงินเงินยาวไปถึงตรงประตู ทั้งสองข้างนะครับก็มีติดฟิล์มใสกันรอยให้นะครับตรงนี้เรียบร้อยอ่าก็ เฉพาะช่วงหน้าก็อาจจะมีประมาณแค่นี้นะครับไม่เยอะมากนะฮะช่วงหลังนะครับไปดูกันนิดนึงดีกว่าไปนะครับ ก็เข้ามานั่งช่วงหลังนะครับช่วงหลังก็จะมีนะครับชิ้นงานที่อยู่ตรงอ่าตรงกลางตรงนี้นะครับที่วางแก้วนะครับที่เป็น black piano แบบนี้ก็เป็นรอยค่อนข้างง่ายนะครับผ้าเช็ดก็เป็นรอยอันนี้ติดตั้งฟิล์มใสกันรอยเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมีแผงควบคุมแอร์นะครับที่อยู่ตรงกลางตรงนี้ก็มีฟิล์มใสกันรอยให้นะฮะตรงนี้นะครับเงินเงินนะครับ อ่าตรงนี้ก็มีติดตั้งฟิล์มใสกันรอยให้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับประตูทุกบานนะครับอ่าตรงปุ่มกดแบบอย่างนี้นะครับก็มีติดตั้งฟิล์มใสกันรอยให้นะครับรวมไปถึงอ่าประตูหลังก็จะมีตรงนี้เพิ่มอีกนิดนึง นะฮะชิ้นเล็กๆตรงนี้กับชิ้นเล็กๆตรงนี้ ก็มีติดตั้งฟิล์มใสกันรอยให้นะครับเรียบร้อยนะครับของอช่วงเบาะหลังก็จะมีประมาณนี้นะครับ เป็นยังไงครับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Deepal เอส ศูนย์ เจ็ด นะครับจริงๆ เอส ศูนย์ เจ็ด หรือ แอล ศูนย์ เจ็ด นะครับการติดตั้งคล้ายๆกันนะครับก็คือมีจุดติดตั้งก็คล้ายๆกันนะครับขนาดนะครับก็คล้ายๆกันด้วยอาจจะแตกต่างกันเรื่องไซส์เล็กๆน้อยๆแต่ในในเรื่องพื้นที่การใช้ฟิล์มนะครับก็ใกล้เคียงกันมากนะครับ ก็สำหรับพี่ๆนะครับเพื่อนๆนะครับท่านผู้ชมนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่ใช้รถรุ่นนี้นะครับอยากจะเข้ามาสัมผัสนะครับความละเอียดในการติดตั้งแล้วก็ความละเอียดในการสร้างชิ้นงานนะครับของเรานะครับก็ติดต่อสอบถามกันมาได้เลยนะครับช่วงนี้โปรโมชั่นดีๆเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมแล้วแต่ลูกค้าเลือกได้เลยครับทั้งฟิล์มใสฟิล์มสีนะครับและฟิล์มกรองแสงนะครับวันนี้ผมโกนะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ